รถใครน้อยอยู่นี่ รถผู้ใดดิมา เสี่ยงใส่รถคนนี้ อู้ อู้ เชือกอะไรนะ ฮะ ทำไมเชือกขาดล่ะลูก ผมต้องยืนเฝ้าครับรถเปียวคันนี้อาจจะบุบได้ สวัสดีครับ วันนี้มาหาลูกชายครับ เขาเหล่มองอยู่นะ นี่อยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย <laughs> ในชายเลอยู่
ของ
ลองละ บัวบานลองละ
อยากได้ลูกโป่งอยากได้ลูกโป่งหรือเปล่า
อะไรลูกโป่งกลัวลูกโป่ง กลัวลูกโป่ง เห็นละ <laughs> ไอ้อ้วน เอากล้วยไปให้กินนะครับ เอ๊ะ รถใครน้อยอยู่นี่ ไอ้ ยังมีคนยืนเฝ้า ฮะ เอา รถผู้ใดดิมา เสี่ยงใส่รถคนนี้ ฮะ บอกว่าสิมาถวายวัดนี่เลย เอาเทียนมานี่ ฮะ เออหนางาม ช้างหน้าสวยนะ อันน้องบัวบานบุงบุย <laughs> มีงอนนะครับ มีงอน ไปเล่นกับน้องๆกันไป <laughs> ฮะ เอาลูกโป่งมาละ ผูกใส่ข้อกอซิลลาไปเลย เออเท่เลยเนาะ ผูกใส่ข้อไปเลย อร่อยไหม ฮะ <laughs> เฮ้ยเขาเล่นน้ำดอก น่าสงสาร เสือบริใส่ แล้วสั่งพระเอกแล้วแค่ได้การรอดอกนั่นบ่บาน แล้วพี่สาวกับแม่มาด้วยไหมนี่ฮะ เอามาเดินป่วนดีไหม อันนั้นก็เป็นแก๊ง เด็กๆนะครับอยู่นู่นหมดเลย แก๊งเด็กๆ อันนี้ลูกพี่โอ้โหลูกพี่ใหญ่ยืนอยู่นี่นะฮะลูกพี่ใหญ่ หาเรากินนะ หาบองกินมาลูกพี่ใหญ่ ไปยังลูก ฮะ พาผมไปเล่นแน่ <laughs> เอาลูกโป่งมาพ่อซื้อลูกโป่งให้ เอาวะ ผูกใส่คอไปเลย ฮะ บ่เอาจะกินกล้วยเอากล้วยมาให้ลูกนี่นะ ไปเอามาให้แน่แม่ ดมดมละดมพอละ จื้อ ขี้ดื้อ ที่นิ่งๆนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะกลัวลูกโป่ง เราจะซื้อลูกโป่งให้ ผูกไปเล่นไปเลย อู้ อู้ เชือกอะไรนะ ฮะ ทำไมเชือกขาดนะลูก เอาไปกัดเชือกงั้นนะ แกะออกเลยดิ แกะเป็นเม็ดแกะ นี่โยนฟังนี่ฟังนี่อันนั้นเงี้ยวถึงเงี้ยว
บ่หอดเขาอยู่
ผมต้องยืนเฝ้าครับรถเปียวคันนี้อาจจะบุบได้
หายไปมือไหม
ฮะ
เสือของเพิ่นไหม
บอกว่าไป ยืนเฝ้าอยู่
คืนแน่ถอ โอ้ยยังแน่ถอ
ยามได้เถอะ
เขาไม่คืนเอาคืนเอา
คืออย่างเดียว
ยามบ่ทัน
ใส่อย่างเดียว
บ่บอก
อันนี้ที่ได้มานะครับ มาใส่บาตรนะครับผมมาถวายเทียนแน่นอน นานๆจะได้ออกจากบ้านนะครับ2 เดือนแล้ว2 เดือนแล้วบัวบานไม่ได้ ไปไหนมาไหนเลยครับ อีก2 วันใช่ไหม อีก2 วันก็จะเป็น2 เดือนนะครับที่บัวบานป่วย
มันกินอยู่หมองต้องห้องแง่
เอาไปใส่ ไปล้างน้ำใส่บาตร
หนามันงามแต่ว่า
หนางามเลยวะ
หนาแหลมๆก็จะของ
บอก
หนาเหลี่ยมๆก็เขา
เขาได้แม่เขาดิ
หนาแหลม
คุณตาพาไป ล้างน้ำ
เก็บ
ฟอเกตเดอร์ฟอเกตเดอร์เป็นไงตุ้ยพาไปแล้ว
นั่งไป เปิดน้ำนะพอจีลางครับ
ต้องนี่บ่
เก็บเสบียงไว้ให้ ลูกชายก่อนนะครับ อ่ะกินกล้วยลูก <laughs> อ้วนอาบน้ำเว้ย ว้าว เสือมาเฮตุ้ยเปลี่ยนเบิด เอาน้องไปเอากล้วยไปอีกหน่อยไหม <laughs> บ่ยอมบ่ยอม บ่ยอมได้เขานี่ เออเล่นน้ำละ <laughs> อ้วนไอ้อ้วน อ้วนง่าไล่ไปละ <laughs> น่ารักดีนะครับผม
เอา มันยุ่งยากนะ
ไม่ถึงรถเขาได้นั่น
ลุก
อ่า
ลุก ลุก
หิวกล้วย เออ เออ ไอ้ซองตีเฮาฮะไอ้ซองตีกระตอล ไอ้ซองตีเฮา เพื่อนมากเลย
เอา
<laughs> สิไปน้ำ ไอ้เจก
มา ถอยมา
เป็นกล้วย เจ๊เจ๊ถูละ ถูแล้วครับถูแล้ว ไอ้เหี้ย เห็นไอ้เสกนะครับเห็นไอ้เสกก็ล้อตามหาไอ้เสก ปิดหน้าไปนะ โอ้ดำแล้ววะงามแล้ว โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานด้วยนะครับช่อง Elephant Thailand ด้วย1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์คือ1กำลังใจให้กับน้องบัวบานครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตไปแต่งตัวให้บัวบานก่อน ว้าว สวัสดีครับ